สวัสดีครับคุณตั้มครับ
ครับผมสวัสดีครับอาจารย์ครับอาจารย์
ครับผม ครับ ทำไมถึง มาลงคอร์สเรียนกับ KSL ครับ
ก็ ก่อนหน้านี้นะผมขี่รถมาสักระยะหนึ่งเลยครับเปลี่ยนรถมา2-3คันแล้วก็ไปมาหลายที่แล้วเอ๊ะมันเหมือนว่าเราข้ามสิ่งที่สำคัญที่สุดของการขับขี่ Enduro นี่คือเรื่อง basic เรื่อง basic พอมาเรียนกับอาจารย์ทำให้รู้ว่าไอ้ที่ความรู้ที่เราได้จากเพื่อนหรือหาจากอินเทอร์เน็ตหรืองูปลาเนี่ย มันบางทีมันผิดบางทีมันผิด พอมาเรียนกับอาจารย์เนี่ยรู้เลยว่าวิธีที่ถูกเป็นยังไง เวลาอาจารย์สอนเนี่ย พอเราขี่ถูกต้องทำทั้งท่าทางทั้งการจัดตัวจัดรถอะไรเนี่ยครับ มันขี่สบาย ขี่สบายแล้วก็ไปง่ายแล้วก็ปลอดภัยครับอาจารย์ดีทุกอย่างครับทั้งวันแรกที่เป็นเรื่อง basic ที่สนามครับก็คือทีแรกใจผมเองเนี่ยผมคิดว่าเฮ้ยทำไมอาจารย์สอนแค่ครึ่งวัน พอเรียนเท่านั้นเอง ปรากฏว่า ครึ่งวันเนี่ยเราเหนื่อยแล้วเราหมดแรงแล้วไอ้ช่วงเย็นเนี่ยผมยกขาไม่ขึ้นละผมยกขาไม่ขึ้นละก็มันเหมาะสมแล้วกับการที่ครึ่งวันในวันแรกครับแล้วก็วันต่อมาเนี่ยเราก็ได้พักนอนหนึ่งคืนแล้วก็พักผ่อนมีแรงมาตอนเช้าอีกครึ่งวันกำลังดีมากครับอาจารย์แต่ถ้าเต็ม2
ฮะ ครับ
วันผมว่าผมไม่ไหว
หรือเต็มวันเดียว
ครับอาจารย์ เต็มวันนี้ก็ไม่ไหวครับอาจารย์ <laughs> แล้วก็มันไม่ได้ประสิทธิภาพตามที่อาจารย์ต้องการ
ใช่ใช่
เพราะว่ากำลังกล้ามเนื้อแขนขาเรามันไม่ไปตามนั้นละ
ครับ
ครับอาจารย์
ฮะ
เรื่องแรกที่ปัญหาที่ผมพบก็คือเรื่อง เกี่ยวกับรถกระชากแล้วเราปวดแขนมากเราปวดแขนมากแล้วเวลาเราขับทำให้พออาจารย์สอนทำให้รู้ว่าถ้าการขับขี่เราผิด
ฮะ
การลงน้ำหนักมือตรงไหนถูกอะไรเนี่ยพอมันแก้ตามอาจารย์ปุ๊บ มันหายแล้วมันขี่ได้สบายขี่สะดวกมากขี่ไปไกลๆก็ได้ครับตอนนี้ครับอาจารย์
ก็ถือว่าแก้ถูกจุดเนาะ
ครับถูกจุดทุกอย่างเลยครับทุกจุดพอเวลาผมขี่ไปแล้วผม
ครับผม
ขี่ผิดท่าขึ้นแล้วผมจะนึกแล้วเฮ้ยมันผิดตรงไหนมันเกิดอะไรขึ้น
ฮะ ฮะ
ก็นึกที่อาจารย์สอนว่ามืออย่างนั้นมืออย่างนี้การลงน้ำหนักอะไรต่างๆก็เราก็จะกลับมาดึงมา บางครั้งเราถอยกลับไปก็จะดึงกลับมาให้อยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้องครับ
ครับ
ที่พักสะอาดครับสะอาดสะอาดสะอาดแล้วก็ มี Wi-Fi มีอินเทอร์เน็ตมีน้ำอุ่นครบทุกอย่างครับ
มื้อค่ำไงครับ
โอ้ถูกใจมากเลยครับหมูกระทะ หมูกระทะก็ยังว่าอาจารย์ทำเองเลยครับ <laughs> จะขอสูตรอยู่ครับแต่อร่อยมากอร่อยมากแล้วก็เป็นกันเองครับ
ขอดีครับ สำหรับคุณตั้มนะตอนนี้ basic ได้แล้วนะครับเป็นการขี่ในเลเวลของ พื้นฐาน ถ้าขี่ความเร็วแบบเนี้ยขี่ท่องเที่ยวเอาตัวรอดได้ รู้จักการปรับร่างกายให้ผ่อนคลายบนรถได้นะครับ แล้วก็ที่เหลือนะครับก็อยู่ที่ชั่วโมงขี่นะครับ ฝากคุณตั้มไว้ว่า จากนี้ไปเนี่ยพยายามจับรถให้บ่อยอย่างที่บอกไม่ต้องเยอะ
ครับ
แต่บ่อยจะได้ผลลัพธ์ที่ดีกว่า
ครับ
นะครับ โดยเฉพาะเรื่องของท่าทางการขี่เนี่ยเอาเป็นหลักไว้ก่อนเลยคอร์สต่อๆไปอยากเพิ่มรายละเอียดตรงไหน เจอกันอีกครั้งเนาะ
ก็ถ้าอาจารย์เปิดแล้วถ้าผมไม่ติดอะไรจริงผมจะพยายามมาทุกคอร์สครับ
ครับผมได้ครับ
จะเรียนทุกคอร์สให้ได้ครับอาจารย์
ครับผมขอบคุณมากครับครับขอบคุณครับ
ครับครับอาจารย์ครับครับ